คลิปในวันนี้หลุดมาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับแอนิเมะเรื่องต่อไปนะอัปเดต 4.5 และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะพาไปดูเกี่ยวกับคอนเทนต์ภายในเกมเพิ่มเติมที่คุณอาจไม่เคยรู้ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้จะมีอะไรให้ดูกันบ้าง อยากเติม game pass อยากได้ Robux Fz SHOP มีบริการเติม Robux แบบกลุ่ม ระบบ gift game pass ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Anime Adventure Blue Lock Rival Anime Vanguards พร้อมทั้งบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ อีกมากมาย ลองเลือกใช้บริการได้เลยที่ Fz SHOP ลิงก์อยู่ข้างใต้ description นะครับสนูดฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน Discord ของ Anime Vanguard กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เราจะพาไปดูกัน 2 เรื่องเลยนะครับ Sneak Peek ตัวใหม่นั่นเอง ชัดเจนแล้วนะครับการ์ตูนที่จะเข้ามาใน patch 4.5 เนี่ย เป็นการ์ตูนที่เข้ามาแล้วใน patch ก่อนนี้ ตั้งแต่เปิดตัวเกมเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่อง Solo Leveling นะครับ น่าจะเป็นช่วงของจักรพรรดิเงานะShadow Emperor หรือเปล่า น่าจะไปช่วงหลังๆ หรือแบบช่วงใกล้จะจบแล้วนะครับ แล้วก็จะมีวิดีโอตัวใหม่มาชัดเจนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนก่อนที่จะไปคุยกันต่อนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับ trailer ตัวนี้ชัดเจนแล้วนะครับว่าเรื่องตัวละครใน patch ต่อไปเนี่ยจะเกี่ยวกับอะไร แล้วก็เขียนเอาไว้ด้วย the system use me ถ้าระบบใช้ฉันแล้วก็ ฉันก็จะเป็นคนใช้ระบบนั่นเอง <laughs> นะครับ จะสังเกตจากโมเดลนะครับโมเดลของซงจินวูเนี่ยชัดเจนว่าเป็นโมเดลตัวเดิมเลยนะคือเขาอาจจะบอกใบ้เราก็ได้นะครับว่าตัวละครที่เราเนี่ยมีอยู่แล้วเนี่ยก็คือซงจินวูตัวเก่าเนาะ อันนี้อาจจะเป็น skin ก็ได้หรือว่าอะไรนะครับ เพราะว่าในเกม Anime Vanguards เนี่ยมันจะมี pattern ของการที่ตัว Mythic ขึ้นไปเป็นตัว Secret อยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นตัวนู้นตัวนี้พอได้มาได้มาเป็นตัว Mythic แต่พอ Evo ขึ้นไปเป็น Secret อย่างเช่นวาเลนไทน์หรือหลายๆตัวในเกมนะครับที่มันเป็นตัวระดับแบบที่มันเทพๆอ่ะมันก็จะมีการ Evo จากสีลุ้งขึ้นไปเป็นสีนี้สีนี้ อย่างเช่นล่าสุดก็ไอเซนเนี่ยสุ่มจากตู้ พอ Evo ขึ้นปุ๊บอะระดับของมันเนี่ยจะกลายเป็น Mythic จาก Mythic กลายเป็น Secret นั่นเองนะครับซงจินวูนี้ก็อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่มาเป็น mechanic ใหม่ในเกมก็ได้ อันนี้คือผมเดานะ อาจจะเป็นณปัจจุบันในเกมเนี่ยซงจินวูมันเป็น Mythic เฉยๆครับ แล้วก็อีกิสเนี่ยจะเป็น Secret เฉยๆ ซึ่งถ้าซงจินวูมาอย่างเงี้ยมันน่าจะใช้ตัวละครตัวเดิมที่สามารถอัปเกรดขึ้นไปให้มันเป็นระดับ Vanguard ก็ได้ หรือมันอาจจะไม่ใช่ตัวละคร Vanguard ก็ได้อาจจะขึ้นไปเป็น Secret หรือสุดท้ายแล้วอาจจะเป็น Exclusive ที่เขาพยายามจะดันเอาไว้ว่าซงจินวูใน patch หน้าอาจจะหาไม่ได้แล้วนะ อะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ครับ อันนี้ก็เป็นการคิดของผมเองครับ แล้วผมก็ลองเดาดูนะครับผมมาในร่างของจักรพรรดิเงา ร่างแบบตึงสูงสุดเขาเรียกว่าคางแหลมสูงสุดนะครับผม ต่อมาก็ we are not done ก็คือเรายังไม่จบนะครับ ชัดเจนว่ามามีบทบาทแน่นอนครับสำหรับ e g r i s แล้วก็ unit อื่นๆที่อาจจะเข้าตู้หรือเปล่า พวก unit ใน ภายหลังของช่วงท้าย ในเนื้อเรื่องก็เป็นไปได้หลายๆตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับเรื่องแรกนะครับ ที่น่าสนใจก็คือคนที่ชอบ Solo Leveling เนี่ยรอได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็เฉยๆกับ <laughs> Solo Leveling แล้วอาจจะไม่ได้อะไรมากมายขนาดนั้น แต่ว่ามันน่าจะทำออกมาได้ดีนะ เพราะว่า patch ของ Solo Leveling ของ Anime Vanguard อันแรกเนี่ยมันก็ทำได้ดีอยู่แล้ว อันนี้ก็มารอดูกันครับ มารอดูชมกันว่าปัจจุบันจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งลุ้นแน่นอนครับสำหรับเรื่อง passive ที่มันจะออกมาแบบเวอร์วังอลังการกันอีกเช่นเคย วันนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับที่ แบบการันตีแน่นอนว่ามันจะเข้าในเกมอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ skin ครับ ล่าสุดเนี่ย Anime Vanguard เขามีการประกาศอีเวนต์นะครับในเมื่อไม่นานมานี้นะเขามีการประกาศในเมื่อวันที่ 11 กุมภาซึ่งเราไม่ได้สนใจอะไรกันอยู่แล้ว แต่วันนี้ผมพามาชวนคุยกันนะครับเขาประกาศหานะครับ คนทำนักทำ skin ที่จะเอามาปั้นและเป็นไอเดียในอนาคตของการเข้าเกม ซึ่งมันมีคนมากมายก่ายกองครับ ที่เข้ามาประกวดในครั้งนี้ ผู้ที่ชนะไปเนี่ยก็จะได้รับ skin ฟรีในเกมไปเลย แล้วก็คนที่ skin ได้ลงในเกมจริงๆอะนะก็จะได้ 50K Robux ไปด้วยนะครับแล้วได้ลุงได้ลงได้โลอะไรไปด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขในการทำนะ แต่ว่า เรียบร้อยครับมันจบไปแล้วนะรอบแรก แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะว่า skin ไหนมีสิทธิ์ที่จะได้เข้าเกมบ้างนะครับ ก็อันนี้จะเป็นประกาศเพิ่มเติมจาก dev นะครับว่าตอนนี้มันเข้าสู่ช่วง stage 1นะครับ คือทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปโหวต skin ที่ทุกคนชอบได้นะ จากผู้เข้าแข่งขันหลาย ๆ คนเนี่ยที่เป็น skin contest นะครับผม อ่ะอันนี้เป็น stage 1นะครับ จะมีรอบต่อไปด้วยนะครับ อันนี้เขาบอกอันนี้เป็นรอบแรกนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีการโหวตรอบต่อๆไปหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดู skin กันเบื้องต้นก่อนครับ ก็จะมี skin อยู่มากมายก่ายกองเลยครับ ที่มีคนร่วมออกแบบกันมามากมายเลยนะ มีทั้งตัวละครหลากหลายเลยอะ่ะ ตัวแรกนะครับจะเป็นอารูคาร์นะอารูคาร์นี่จะมาในธีมของ Bloodthirsty นะครับผมโจรนะ โจรหิวกระหายเลือด อะไรอย่างนี้เป็นเหมือนคาวบอยครับในชุดสีดำนะต่อมานะครับจะเป็นในเรื่องของ แรนเซอร์นั่นเองนะ มาในธีมของนักโทษนะครับผมแต่ว่าจะมาแบบถอดเสื้อกล้ามๆเลยนะ แล้วก็มีโซ่ตรวนด้วย คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ผมพูดมาเนี่ย ไอ้พวกนี้มีสิทธิ์ที่จะไปเข้าเกมใน patch หน้าเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกไปเลยครับว่า Anime Vanguard เนี่ยมันจะมี skin ในช่วงทุกเทศกาลเนาะแต่พอกลายเป็นว่ามันไม่มีเทศกาลให้ลงเนี่ยทางผู้พัฒนาเขาอาจจะคิดพวก skin อะไรเงี้ยเหมือนแบบเหนื่อยต้องมานั่งคิดคอนเซปต์อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮาโลวีนหรือว่าคริสต์มาสหรือว่า อีกหลาย ๆ เทศกาลเนี่ยมันก็ไม่ต้องคิดอะไรเนาะเป็นการออกแบบพวกซานต้านู่นนี่นั่น แต่พอกลายเป็นว่าเฮ้ย patch ทั่วไปเนี่ยจะเอา skin ลงสัก 2-3 ตัวเนี่ยเราจะเอาคอนเซปต์ไหนมาดีก็เลยเปิดเป็นอีเวนต์นี้ขึ้นมาเนาะก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าทุก skin ของการออกแบบเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้ลงในเกม แล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะใช้จริงๆนะ แต่ว่าตอนนี้มันอาจจะดูแบบว่าไม่เข้าคอนเซปต์หลาย ๆ อย่างเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวทางผู้พัฒนาเขาคงไป adapt หรือว่าไปลงเกมให้มันดูดีขึ้นอีกทีแล้วกันนะครับผมอ่ะต่อมาจะเป็นอลูคาร์ดอีกแล้วนะครับ ตัวละครยอดนิยมจริงอลูคาร์ดนะ อันนี้จะมาเป็นเหมือนแบบว่าฮาโลวีนนิดๆนะครับ แล้วก็เป็นสีฟ้าสีม่วงใส่ gradient ลงมานะครับ เพื่อนๆคิดว่าไหนสวยก็ว่าไปนะ หรือคอนเซปต์ดีก็ว่าไป อันนี้จะเป็นโจโซนะครับ โอ้โห โจโซออกมาเซ็กซี่นิดนึงนะ ไม่เหมือนโจโซเลยอ่ะ อันนั้นไม่รู้จะหลุดธีมหรือเปล่ากลายมาเป็น demon ซะละแล้วคล้ายๆผู้หญิงด้วยนะตัวนี้ ต่อมาจะเป็นโกโจครับ โอ้โห อันนี้ taste ดีมาเลยอ่ะ โอ้โห แบบว่า โอป้าสลังเฮเลยอะโกโจนี้ แล้วก็ทรงผมด้วย เปลี่ยนทรงผม hairstyle ด้วย อันนี้ก็อาจจะหลุดธีมไปนิดนึงครับ ต้องรอดูนะครับว่ามีคนกดไลค์เยอะนะ สุดหล่อเนี่ย คือไอ้พวก skin ที่ได้ใช้เนี่ย ทุกคนสามารถเข้าไปโหวตได้นะ อย่างเช่นผมเนี่ยโหวตอีกิส skin เนี่ย จะเป็นเหมือนว่า Angel อีกิสอะไรเงี้ย จะไม่ใช่ปีศาจอีกแล้วก็กดเข้าไปกดนะครับ คือ skin มันจะมีประมาณนี้แหละ ผมว่าเขียวคลิปมันจะยาวเกินไปนะทุกคน ทุกคนสามารถเข้ามาแวะแล้วเข้ามาโหวตกันได้นะครับ ว่าจะเอาอันไหนหรืออยากให้อันไหนชนะอะไรเงี้ยผมว่าอันนี้สวยผมก็โหวตอะไรอย่างงี้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ skin แบบคร่าวๆที่จะเข้าในเกมเนาะทุกตัวเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเข้าในเกมหมดเลย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วเจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย